คุณผู้ฟังคะ คนที่โดนทักว่าดวงตก เงินทองไม่มี ชะตาไม่ดี ราหูเข้า พระเสาร์แทรก ฟังแล้วทำให้หลายคนจิตตก เมื่อจิตใจอ่อนแอ สิ่งไม่ดีทั้งหลายก็เข้ามากล้ำกลายได้อย่างง่ายดาย และมักไปแสวงหาสถานที่ หรือพิธีกรรมเพื่อสะเดาะเคราะห์ แต่ใครจะรู้บ้างว่า มีอีกหนึ่งคาถา ที่สวดแล้วมีอานุภาพมาก ในการคุ้มครองดวงชะตา พลิกดวงชะตาให้ดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ เพียงแค่สวดอยู่ที่บ้านทุกๆวัน นั่นก็คือคาถาบูชาดวงชะตา ซึ่งคาถานี้มีที่มาอยู่3แห่งด้วยกัน ทั้งตำรับของสมเด็จพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ที่ได้ถวายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เมื่อครั้งที่ทรงออกทัพจับศึก เพื่อให้พระคาถาดังกล่าว คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย โดยมีคติให้ผูกดวงชะตาขึ้นมา เรียกว่า ดวงพิชัยสงคราม หรือผูกดวงเป็นยันพิชัยสงคราม เพื่อหนุนดวงชะตา แล้วใช้คาถานี้ภาวนา จะหนุนดวงชะตาให้แข็งแกร่ง แต่ในปัจจุบันการผูกดวงพิชัยสงคราม ถือว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมาก ดังนั้นผู้ที่ไม่สะดวกในการผูกดวง จึงนิยมท่องบทสวดคาถาบูชาดวงชะตาเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ยังพบว่า คาถาบูชาดวงชะตา ตำรับพระพนรัตน์วัดป่าแก้ว ยังเป็นตำรับเดียวกันกับคาถาบูชาดวงชะตา ของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร วัดหนองโพ จังหวัดนครสวรรค์ และเป็นตำรับเดียวกันกับหลวงปู่โง่น โสรโย วัดพระพุทธบาทเขารวก อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรอีกด้วย คุณผู้ฟังคะ การสวดคาถาบูชาดวงชะตา ให้ตั้งนะโม3จบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเม สัพพะเทวานัง สัพพะคะระหะ จะเทวานัง สุริยัญจะ ปะมุญจะถะ สสิภุมโม จะเทวานัง มุโทลาภัง ภวิสสติ ชีโวสุกโร จะมหาลาภัง โสโรราหูเกต จะมหาลาภัง สัพพะพะยัง วินาศสันติ สัพพะทุกขัง วินาศสันติ สัพพะโรคัง วินาศสันติ ลัคนา อหังวันทามิ สัพพทา สัพพะเทวามัง ปาละยันตุ สัพพทา เอเตนะ มังคละเตเชนะ สัพพะโสตถี ภวันตุเม อานุภาพของคาถาบูชาดวงชะตา ยังได้รับคำยืนยัน โดยบันทึกของหลวงปู่โง่น โสรโย จากหนังสือหลวงปู่โง่น โสรโยอีกด้วยว่า สวดคาถานี้แล้ว จะมีอานุภาพเหนืออริศัตรู เทวดาผู้เป็นใหญ่จะป้องกันภัย และบันดาลความสุขให้กับผู้สวด เกิดลาภผล มั่งมีสีสุข และหลวงปู่โง่น ท่านยังได้เน้นย้ำให้สวดตามกำลังวัน คือวันจันทร์สวด 15 จบ วันอังคารสวด 8 จบ วันพุธสวด 17 จบ วันพฤหัสบดีสวด 19 จบ วันศุกร์สวด 21 จบ วันเสาร์สวด 10 จบ วันอาทิตย์สวด 6 จบ อย่างไรก็ตาม การผูกดวงด้วยคาถาบูชาดวงชะตา ถือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่ช่วยเสริมกำลังใจการใช้ชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะบันดาลโชคลาภและสิริมงคลให้ผู้สวดคาถานี้ ก็คือการปฏิบัติตนตามทำนองครองธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ประกอบสัมมาอาชีพ และครองชีวิตด้วยความไม่ประมาท ท้ายนี้ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน แหล่งที่มาข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่องมานีชาแนลขอนำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ